ครับวันนี้ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับก็ได้ส่งมอบวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มชุดแรกให้กับเรานะครับมาวันนี้ 15,600 โดส ได้ประสานกับโรงพยาบาลทั้ง 3 แห่งที่เป็น จุดฉีดก็ได้ตกลงกันว่าในวันที่ 7 สิงหาก็จะเริ่มฉีดโดยเริ่มฉีดที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร ใน 2 จุดฉีดคือที่เซ็นทรัลมหาชัยกับแลนด์มาร์คนะครับแล้วก็โรงพยาบาลกระทุ่มแบนก็ 1 จุดฉีดนะครับส่วนโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยก็จะไปเริ่มฉีดเอาวันที่ 11 สิงหา ก็จะใช้เวลาฉีดทั้งหมดเนี่ยก็ภายในเสร็จภายในวันที่ 17 สิงหา ได้ นัดหมายกันในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วครับวัคซีนที่เราได้รับจัดสรรระยะที่2นะครับอีก 65,500 คนนะครับหรือ 131,000 โดสเนี่ยเราก็จะเริ่มเปิดจองนะครับโดยผ่านระบบออนไลน์สาครรวมใจนะครับซึ่งเป็นช่องทางเดิมเนี่ยในวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มวันนี้ก็คงจะได้ ชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบผ่านทางเพจของอบจ.นะครับแล้วก็ต้องอาศัยพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในจังหวัดนะครับได้ช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็มาลงทะเบียนกันซึ่งการลงทะเบียนในวันอาทิตย์เนี่ยเราก็เชื่อว่าท่านผู้สูงอายุนะครับหรือผู้ที่ ไม่ถนัดในการเข้าถึงออนไลน์เนี่ยก็จะมีลูกหลานนะครับมาช่วยกันลงทะเบียนแล้วก็ในพื้นที่ต่างๆก็มีความเชื่อมั่นว่าผู้บริหารท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.เนี่ยซึ่งมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน มากกว่าอบจ.เนี่ยก็จะทราบว่าประชาชนกลุ่มใดคนใดนะครับที่ไม่สะดวกในเรื่อง การลงทะเบียนออนไลน์ก็จะเป็นธุระช่วยให้พี่น้องประชาชนกลุ่มนั้นนะครับบุคคลนั้นได้มีโอกาสในการลงทะเบียนนะครับเพราะว่าถ้าท่านช่วยให้พี่น้องประชาชนซึ่งเข้าไม่ถึงระบบออนไลน์ในตำบลท่านในเขตท้องถิ่นของท่านเนี่ยเข้าถึงได้มากๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเขตของท่านครับจริงๆแล้วเรามีความพร้อมนะครับแต่เราอยากได้วัคซีนที่ไม่มีเงื่อนไขเยอะนักนะครับเพราะว่าเราอยากเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงให้มากๆนะครับ แต่ว่า ถ้ามีช่องทางหรือหน่วยงานอื่นนำเข้ามานะครับเราก็ยินดีนะครับที่จะจัดหามาเพิ่มให้กับพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครเพิ่มขึ้นครับ